เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องเครื่องดนตรีประเภทนี้มักทำด้วยโลหะผสม หรือโลหะทองเหลือง เสียงของเครื่องดนตรีเกิดจากการเป่าลมผ่านท่อโลหะ ความสั้นยาวของท่อโลหะทำให้ระดับเสียงเปลี่ยนไป การเปลี่ยนความสั้นยาวของท่อโลหะจะใช้ลูกสูบเป็นตัวบังคับ โดยทั่วไปมีเครื่องสามลูกสูบ เช่น คอร์เน็ต ทรัมเป็ต ฟลูเกลฮอร์น เป็นต้น เครื่องดนตรีประเภทที่มีสี่ลูกสูบ เครื่องเป่าทองเหลืองชนิดที่มีสี่ลูกสูบจะสามารถทำเสียงได้มากกว่าชนิดที่มีสามลูกสูบ ส่วนเครื่องใหญ่เป็นระดับเสียงที่ต่ำกว่าปกติ เช่น ทูบา ยูโฟเนียม เป็นต้น เครื่องดนตรีบางชนิดใช้การชักท่อลมเข้าออก เปลี่ยนความสั้นยาวของท่อตามความต้องการ เช่น ทรอมโบน ลักษณะเด่นของเครื่องดนตรีประเภทนี้ มีปากลำโพงสำหรับใช้ขยายเสียงให้มีความดัน ความดัง เรามักเรียกเครื่องดนตรีประเภทนี้รวมๆกันว่า แตร ขนาดของปากลำโพงขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องดนตรี ปากเป่าของเครื่องดนตรีประเภทนี้เรียกว่ากำพวด ทำด้วยท่อโลหะทรงกรวย ด้านปากเป่ามีลักษณะบานออกคล้ายรูปถ้วย มีขนาดต่างกันตามเครื่องของดนตรีนั้น ปลายท่ออีกด้านหนึ่งของกำพวดจะต่อเข้ากับท่อลมของเครื่องดนตรี ทรัมเป็ต ทรัมเป็ตคือเครื่องดนตรีที่จัดอยู่ในประเภทเครื่องลมทองเหลืองกำพวดสำหรับเป่า มีลักษณะเป็นท่อโลหะบานบานตรงปลาย คล้ายรูปถ้วย ท่อลมทรัมเป็ตด้านปลายท่อบานออกเป็นลำโพง เพื่อขยายเสียงให้ดัง ทรัมเป็ตมีลูกสูบสามลูกสูบสำหรับเปลี่ยนความสั้นยาวของท่อลม เพื่อเปลี่ยนระดับเสียงดนตรีที่เกิดขึ้น บางครั้งกดเรียงหนึ่งนิ้ว บางครั้งสองนิ้ว หรือสามนิ้วพร้อมกัน เป่าโดยเม้มริมฝีปาก แล้วทำให้ริมฝีปากสั่นสะเทือนในกำพวด เสียงของทรัมเป็ตเป็นเสียงที่มีพลังและดังเจิดจ้า ในบทเพลงต่างๆ มักใช้เสียงทรัมเป็ตบรรยายลักษณะความกล้าหาญ การรบพุ่ง หรือความสง่างามในพิธีสำคัญต่างๆ ทรัมเป็ตมีพัฒนาการมานาน มีรูปทรงต่างๆกันออกไป ทรัมเป็ตในปัจจุบันจะอยู่ในระดับเสียงบีเฟลต ทูบาคือเครื่องดนตรีประเภทเครื่องลมทองเหลืองที่มีระดับเสียงต่ำสุด เครื่องเป่าทองเหลืองที่มีระดับเสียงต่ำเช่นเดียวกับทูบา มีอีกจำนวนหนึ่ง เช่น บาริโทน ยูโฟเนียม และซูซาโฟน ทูบามีพัฒนาการมาจากการเป่าเขาสัตว์และการเป่าสังข์ ท่อลมของทูบามีลักษณะค่อยๆ บานออก ส่วนตรงปลายท่อบานเป็นลำโพง กำพวดเป็นเป็นโลหะรูปถ้วย มีลูกสูบสามหรือสี่ลูกสูบ บาทูมีทั้งในระดับเสียงอีเฟล็กและบีเฟล็ก ยูโฟเนียม ยูโฟเนียมคือเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าทองเหลือง ลักษณะเสียงของยูโฟเนียมจะนุ่มนวล ทุ้มลึก และมีความหนักแน่นมาก สามารถเล่นในระดับเสียงต่ำได้ดี บางครั้งนำไปใช้ในวงออเคสตราแทนทูบา คำว่ายูโฟเนียมมาจากภาษากรีกหมายถึงเสียงดี ลักษณะทั่วไปของยูโฟเนียมเหมือนกับเครื่องเป่าทองเหลืองทั่วไป จะมีลูกสูบ สามถึงสี่ ลูกสูบ มีกำพวดเป็นรูปถ้วย ท่อลมกว้างบานเป็นลำโพงเสียง มีเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งชื่อบาริโทน มีเสียงใกล้เคียงกับยูโฟเนียม แต่ท่อลมมีขนาดเล็กกว่า เสียงของบาริโทนจะมีความห้าวมากกว่ายูโฟเนียม พบว่าบ่อยครั้งที่มีการเรียกชื่อสลับกันระหว่างยูโฟเนียมและบาริโทน
คอร์เน็ต คอร์เน็ตคือเครื่องลมทองเหลืองที่มีลักษณะคล้ายกับทรัมเป็ต แต่ลำตัวสั้นกว่า คุณภาพของเสียงมีความนุ่มนวล กลมกล่อม เสียงสดใสน้อยกว่าทรัมเป็ต คอร์เน็ตนำมาใช้ในวงออร์เคสตราเป็นครั้งแรกเมื่อประมาณ ค.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ในการแสดงโอเปร่าของรอสซินีเรื่องวิลเลียมเทล ในปัจจุบันคอร์เน็ตเป็นเครื่องดนตรีสำหรับวงโยธวาทิตและแตรวง ซูซาโฟน ซูซาโฟน คือ เครื่องลมทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุด เป็นเครื่องดนตรีประเภทเดียวกับทูบา ซูซาโฟน คือชื่อที่ตั้งขึ้นเพื่อให้เกียรติกับจอห์น ฟิลิป ซูซา นักประพันธ์เพลง และผู้ควบคุมวงดนตรีที่มีชื่อเสียงของอเมริกา โดยปกติซูซาโฟนจะนำไปใช้บรรเลงในวงมาร์ชชิ่ง วงแตรวง และวงโยธวาทิต ซูซาโฟนมีลำตัวม้วนเป็นขด ผู้เล่นต้องสอดตัวเข้าไปในขดของเครื่องปากลำโพง จะหันไปทางเดียวกับผู้เป่า เสียงของซูซาโฟนเหมือนกับทูทาโบน คือต่ำทุ้มลึก ในเยอรมันจะมีเครื่องดนตรีที่มีลักษณะเดียวกับซูซาโฟน เรียกว่า บอมบาร์ดอน บิวเกิล เป็นเครื่องเป่าทองเหลือง ไม่มีลูกสูบ เป่าโดยใช้กำพวด เป่าเสียงได้แปดเสียง ใช้สำหรับเป่าแตรสัญญาณของทหาร เฟรนช์ฮอร์น เฟรนช์ฮอร์น คือเครื่องเป่าทองเหลืองท่อลมเป็นทรงกรวย ขยายออกไปตลอด ปลายท่อจะบานออกเป็นลำโพงอย่างกว้างขวาง ท่อลมจะขดเป็นวงกลม เฟรนช์ฮอร์นพัฒนามาจากการเป่าเขาสัตว์เพื่อใช้บอกสัญญาณต่างๆ เสียงของเฟรนช์ฮอร์นจึงเหมือนกับเสียงที่เกิดจากการเป่าเขาสัตว์ คุณภาพของเสียงเฟรนช์ฮอร์น ฮอร์นโปร่ง เบา และมีความนุ่มนวลกังวาน เฟรนช์ฮอร์นในยุคแรกไม่มีนิ้วกด เล่นเสียงได้จำกัดใช้สำหรับการล่าสัตว์ ในปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด เฟรนช์ฮอร์นมีขนาดเล็กลง ปากลำโพงบานออกมากขึ้นกว่าเดิม ทำด้วยโลหะ มีนิ้วลูกสูบสามนิ้ว และนำไปใช้ในวงออเคสตราในวงวูดไวน์ ควีนเต็ต จะต้องมีเฟรนช์ฮอร์นร่วมร่วมอยู่ด้วยเสมอ ถึงแม้เฟรนช์ฮอร์นจะไม่ใช่เครื่องดนตรีประเภทเครื่องลมไม้ก็ตาม ทรอมโบน คือเครื่องลมทองเหลืองมีคันชักโค้งเป็นรูปตัวยู สำหรับเปลี่ยนความสั้นยาวของท่อลม ตำแหน่งของการเลื่อนคันชักจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดตำแหน่ง ให้ระดับเสียงดนตรีต่างกันออกไป ท่อลมกลวงทรงกระบอก ปลายท่อบานออกเป็นลำโพง โดยเป่าโดยใช้กำพวดเป็นรูปถ้วย ทรอมโบนพัฒนามาจากแตรทรอมบา ซึ่งเป็นทรัมเป็ตขนาดใหญ่ตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบสี่ กลุก คือ ผู้ที่นำทรอมโบนมาใช้ในวงออเคสตราเป็นคน เป็นคนแรกตามด้วยโมสาร์ทและบีโธเฟน